แต่ก็ไม่มีใครลงไปช่วยสักคนเลยอ่ะแล้วจะให้มาให้เขาให้การอะไรกันตอนนั้นไม่เข้าใจตอนนี้
ไม่ใช่ตอนที่เราเราแจ้งเขาเนี่ยเขาเข้ามาคุยข้อมูลกับเรา
ก็คือ บอกแล้วก็เดินเข้ามาบอกว่าตกกลางแม่น้ำ
อ่า อ่า
อ่ะแล้วก็ไม่เห็นมีใครช่วยเลยตอนหนึ่งหนึ่งชั่วโมงผ่านมาตอนนี้
มาเดี๋ยวเราฟังก่อนคือเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขามาจาก
สามนะคะคือตกตรงกลางแม่น้ำระหว่างตรงเนี้ย
อ่า
กับฝั่งตรงนั้นอะตรงกลางเลยค่ะตรงนั้นอะ
ครับ แล้วตอนเจ้าหน้าที่เขาเรียกช่วยให้เอาเรือเข้ามาเพื่อไปหาเบื้องต้นก่อนนะเราก็
ก็เข้ามาบอกแล้วกี่รอบกี่รอบก็ไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาช่วยเหลืออะไรกันเลยนะ
อ่างั้นน้องรอเดี๋ยวเขาเช็คข้อมูลก่อน
ยังงงเลยค่ะว่าทำไมกู้ภัยไม่มีข้อมูลเขาโทรมาถามข้อมูลกันเกินสามรอบค่ะ มีหลักฐานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆอันนี้มีหลักฐานด้วยนะคะ เลยงงว่ากู้ภัยไปไหนนะคะในช่วงระยะเวลาแรกที่โทรมา กว่าจะมาถึงใช้เวลานานมากเลยค่ะ
จริงๆกูก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะเพราะกูเนี่ยเคารพและก็ให้เกียรติผู้วายชนนั่นก็คือคุณแตงโมนิดาเพราะถือว่าเธอเนี่ยเป็นดารานักแสดงที่นิสัยดีมาก แต่สิ่งที่จำเป็นที่ทำให้กูจะต้องออกมาพูดนั่นก็คือการแถลงข่าวของผู้จัดการส่วนตัว แต่กูขอพูดในฐานะที่กูเนี่ยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูวันนี้ขอพูดแบบกูไม่ได้เป็นดารานะ ผมขอถามหน่อยนะครับคุณกระติก ผมขอถามหน่อยว่าจริงหรือไม่ที่คุณบอกว่าสาเหตุการตายของคุณแตงโมนิดามาจากที่กู้ภัยเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุช้า จึงทำให้คุณแตงโมนิดาจมน้ำเสียชีวิต คุณครับ ผมขอถามหน่อยนะครับ ว่าผมจะไปตรัสรู้ไหมครับว่าคุณจะประมาทเลินเล่อจนทำให้มีผู้เสียชีวิตกลางแม่น้ำซะด้วย แล้วคุณลองคิดดูนะครับว่าพวกผมเนี่ยต้องใช้เวลากี่นาทีกว่าจะถึงที่เกิดเหตุ และกว่าพวกคุณเนี่ยจะหน่วยนาดขึ้นฝั่งกว่าจะชี้จุดเกิดเหตุกว่าจะชี้พิกัดว่าน้องแตงโมเนี่ยเขาจมน้ำอยู่ตรงไหนคุณใช้เวลากี่นาทีครับผม และที่สำคัญที่สุดหลังจากที่คุณขึ้นฝั่งมาแบบงุนงุนงงงถ้าคุณรักเพื่อนจริงคุณหายไปไหนครับ ทำไมคุณไม่อยู่เฝ้าไม่อยู่ให้ข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะได้รู้และทำให้การค้นหาเนี่ยมีความแคบขึ้นและชัดเจนขึ้นทำไมไม่ทำหายไปตั้งสติเลยครับ <laughs> สติควรมีตั้งแต่อยู่ในเรือแล้วครับแม่คุณ <laughs> ใช่ครับมันคืออุบัติเหตุแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อและที่สำคัญที่สุดวันนี้คุณทำให้ผมรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้รักเพื่อนของคุณเลย <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเพราะคุณเนี่ยหายไปคุณจากเพื่อนของคุณไปคุณไปทำอะไรครับช่วยบอกผมหน่อยนะผมอยากรู้จริงๆแล้วออกมาแถลงข่าวถ้าพูดแล้วทำให้ตัวเองดูดีแล้วพาดพิงทำให้คนอื่นเขาเสียหายเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับว่าควรทำยังไงต่อ ไม่น่ารักเลย และที่สำคัญที่สุดตราบาปนะครับมันจะติดตาตึงใจฝังลึกอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยตราบนานเท่านานเลยครับถึงแม้ว่าคุณเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังดีไม่พอสำหรับแตงโมครับ